ชอบก็จัดจะประหยัดทำไม พามาชมเจ้าคันนี้เลยค่ะ คันนี้คือเจ้า Toyota Camry สองจุดห้า จี นะคะ ตัวนี้เป็นตัวน้ำมันล้วนนะ นานๆหลุดเข้ามาทีเลย คันนี้นะคะบอกเลยว่าราคาดีมากๆ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ชมออปชั่นกันเลยนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวพร้อมกับไฟ Daytime Running Light เซ็นเซอร์คู่หน้า สอง จุด แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้ หนึ่ง คู่แล้วค่ะ ตัวล้อได้เป็นล้อเดิมโรงงานนะคะ ได้ขอบ สิบแปด เลย พร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกนะคะ ตัวนี้ได้เป็น blind spot มาด้วยนะ แจ้งเตือนมุมอับสายตา ภายในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่เพียง หนึ่งแสนหกหมื่น โลเท่านั้น หน้าจอกลางคันนี้ได้เป็นระบบทัชสกรีน แอร์ออโต้ wireless charger พร้อมกับเกียร์ออโต้แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจเจ้า Toyota Camry คันนี้นะคะ เป็นตัว สองจุดห้า จี สีดำนะคะ มีแค่คันเดียวเลยนะคะ มาในราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันสิบแปด กับเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โลค่ะ ติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ด้านล่างค่ะ